ดับเลิก
เหมือนในรูปไหมหลวงปู่
เหมือนไหม
เขาบอกกันยังไง
ครับ
เออ
เขากล้องเขาลูกตัวมันใหญ่มันจะบังกล้อง
นี่คือเหรียญกองกษาปณ์
เมื่อวานก็ไม่
เราก็ว่าเอ๊ะเมื่อกี้แม่ตอบโต้
มึงไม่หมาทีเนี้ยจะเด้ก็เลยหมาทีนึง
คือตอนเนี้ย
เฮ้ยเมีย
ไม่รู้เหมือนนัดกันมา
เมียเมียมาได้จังหวะ
เขาไหวหมดทุกอย่างแล้ว เนี่ยคือเหรียญที่เขาปั๊มให้มาให้หลวงปู่ดูแล้ว
แกไม่ได้บอก
อันนี้จะเปลี่ยนชุดใส่ยีนหรือเปล่าแถลงข่าว เอาเกงยีนไว้ผมเตรียม
ตรงนี้ไม่ค่อยกลัวใครเท่าไหร่
เหรียญบาทยังมีอยู่
นะเอามาเหรียญธรรมดามาจับเอาเหรียญทองคำมาจับทำไมเราเอาเหรียญธรรมดา
ก็เปลี่ยนไป
งัดแตกเลยนะจะบอกเลย สวยพ่อเหมือนเหรียญบาทเหรียญสิบเลย
อ่ะ นี่แหละเป็นของหลวงพ่อไม่ใช่ของผม ใช่หลวงปู่เห็นไหม ดู
ของผมมีลังนึง
ของของหลวงปู่อ่ะมี
ไม่เห็นผ้า
เปล่า ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีใครแล้วนี่เป็นเหรียญของกอง
เอาผ้าอย่างผ้าเช็ดตัวหลวงปู่
โทรศัพท์มาใหม่ก็ถ่ายยังไงก็ไม่รู้ นี่เมี่ยงดู มันถ่ายไงไม่รู้ถ่ายวิดีโอ
วางคาถาเต่งพ่อ
ลุงนะลุงนะให้
กองกษาปณ์เองมาทำนะ
เนี่ยนะครับกองกษาปณ์มาหาเองเลยนะ
นี่ นี่นี่เขาทำกองกษาปณ์กันเนี่ย
เอามีอีกชุดมาเหรอ มีอีก
นี่
มีมีมันมีมีของหลวงพ่อเสือหลวงพ่อเสือเขาหลังจากนี้ไปแต่ว่าเขาทำของที่อื่น เขาก็ทำหลวงพ่อแต่ว่าคือผอ.กองกษาปณ์เนี่ยเขาทำเขาหลังจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาจะทำอีกชุดหนึ่งของที่เขาโคราช อันนั้นของของกองกษาปณ์ก็
อันนี้รุ่นแรก
อันนี้รุ่นแรก
ไม่เป็นไรของเราก็ได้เป็นหนึ่งในกองกษาปณ์ละ
แต่ของของกองกษาปณ์เขาไม่ได้ทำเหรียญอย่างนี้ใช่ปะล่ะ
เขาไม่ได้ทำอย่างนี้
เขาทำเป็นเหรียญอื่น แต่เป็นรูปหลวงปู่
ให้เข้าโรงกษาปณ์เพราะว่าเงินทุกบาทเนี่ย เงินเหลือประมาณห้าหกล้านเนี่ยมันก็กลับมาที่หลวงปู่ทั้งหมดผมไม่ได้เอาผมไม่ได้นั่นเลยผมคุยกับลุงดอนแล้วคือแล้วก็
แล้วพระก็ที่เหลือก็ถวายหลวงปู่เหมือนเดิมเอาไว้ที่วัดนี่แหละครับพระเราไม่เอาไว้ไหนไม่
ที่เหลือ ไม่ไม่ไม่
ก็เป็นพระของหลวงปู่แล้วก็เหมือนเหมือนดำริของหลวงปู่พูดว่าถ้าพระของกูก็ต้องอยู่ที่วัด
ใช่
ก็เลย
ก็อยู่ที่วัดหมดแหละ
ก็ก็เลยเอาไว้ที่วัด
กรณีอย่างนี้ถ้าเหลือจากการเช่าจองแล้วก็คือเราก็จะเอามาไว้ที่วัด
ที่วัดครับไว้ที่วัดหมดเพราะว่าในส่วนผมเนี่ยจะคือแค่จำหน่ายแค่หกร้อยหกร้อยลังอีกอีกสามร้อยสิบสามร้อยกว่าลังเนี่ยจะไว้ที่วัดทั้งหมด คือเราไม่ได้ทำเป็นพุทธพาณิชย์ คือเราจะให้ถวายหลวงปู่หลวงปู่ทั้งหมด เงินค่าค่าใช้จ่ายก็เหลือจะประมาณห้าล้านเนี่ยก็ถวายหลวงปู่เพื่อหลวงปู่จะไปทำอะไรก็แล้วแต่ นะตามจุดประสงค์ของหลวงปู่ เพราะตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะสร้างโรงพยาบาลตอนนี้โรงพยาบาลเขาพอแล้วหลวงปู่จะไปสร้างอะไรก็แล้วแต่เลยตอนนี้ คือตรงนี้เหรียญทุกอย่างเนี่ยคือเราก็ต้องขอบคุณของพวกผอ.กองกษาปณ์ที่เขารัฐดำเนินการให้ทั้งหมดเลยเพราะตอนนี้กองกษาปณ์เนี่ยจะไม่
เยอะมากสามเดือน
จะไม่ไม่ไม่ทำไม่ทำให้ใครนอกจาก เหรียญของของในหลวงรัชกาลที่สิบคือเหรียญพระคลัง
อือฮึ
กับเหรียญของเรานี่แหละมีสองอย่างที่สองที่ที่อยู่ในอยู่
ตอนตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกของประเทศไทยที่มีประวัติเข้าอยู่ในกองกษาปณ์ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับมันเป็นลักษณะของอย่างอย่างกองกษาปณ์เนี่ยคือทำก็หลวงตามหาบัว
อือฮึ
อย่างเงี้ยนะหลวงปู่มั่น
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งอริยะพระปริยสงฆ์
อือฮึ
ก็ใน Nakhonsawrrค์เนี่ยก็ถือว่าหลวงปู่เป็นองค์แรก ที่ที่ที่ได้เข้ากองกองกษาปณ์ตรงนี้ใช่แล้วก็รัดขั้นตอนมากธรรมดาเนี่ยเขาจะทำคือประมาณหกเดือน
เอาก็แบบนี้
แต่หลวงปู่เนี่ยทำแค่สองเดือนกว่าๆได้เหรียญออกมาแล้วแล้วก็คือสามเดือนจบ นะคือหลวงปู่คือผอ.กองกษาปณ์เขาก็ทุกทุกทุกคนเนี่ยเขาก็เห็นหลวงปู่ว่าเขามากราบหลวงปู่บ่อยแต่หลวงปู่ก็คงไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นใครหรอกแต่ว่าเขามาบ่อย เขามาบ่อยแล้วเขาก็ เขาก็เลยเนี่ยเขาก็เลย ช่วยสงเคราะห์ให้ว่า ทุกอย่างนี้เนี่ยอย่างทองคำเนี่ย ผมไปขอเขาว่าเอามาสองเหรียญดำเลิกเขาจัดให้ผมมาแล้วคือเขาเซ็นเซ็นอนุมัติเนี่ยโอ้โห
เอาออกยากมาก
ทองเนี่ยบางทีเขาไปหาสองวันคือกองกษาปณ์เนี่ยเขาต้องมีการเบิกมันเป็นทองคำแต่ถ้าเนื้ออย่างอื่นเนี่ยมันไม่มีปัญหาเขามีอยู่แต่ถ้าทองคำเนี่ยเขาต้องไปเบิกนู่นเบิกนี่นะซึ่งเขาก็ดำเนินการให้เราหมด
มันไม่เหมือนเราทำโรงงานถ้าเราทำโรงงานเราไปถึงก็
ใช่
จัดการได้เลย
หลวงหลวงปู่คะตรงนี้หลวงปู่รู้สึกยังไงบ้างไหมคะตื้นตันไหมคะตื้นตันหรือว่าปลื้มใจไหมคะ
มันปลื้มใจมันปลื้มใจ
ปลื้มใจ
แต่ไม่ถึงน้ำน้ำตาออกนะ
ค่ะ
มันคือออกเข้ามาเนี่ยของเนี่ยมันมาก
ใช่ เพราะว่าในส่วน
ไม่รู้ที่ว่ามันดีใจหรือมันตื่นเต้นมันตันอะไรมันน้ำตามันไหลปี๊ดเลย
อืม
พระที่พระที่หาบัว
ปิดทีวี
อย่างเงี้ยหลวงปู่แต่ว่า เราเราเราถึงบอกว่า
ข้างนอกไม่ต้องสัมภาษณ์เดี๋ยวเอาไฟล์ไปแจกกัน
ผมอะเสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้หลวงปู่ว่าเข้ากองทำเนียบไปได้ทำเนียบเนี่ย
เราเราใจเหมือนกันเนอะ
กองกษาปณ์ไปได้ แล้วก็ได้อย่างที่หลวงปู่ตามตามประสงค์ของหลวงปู่เนี่ย เนี่ยแล้วก็คือทุกอย่างมันก็สวยงามอะนะ เงินทุกบาททุกตังค์เนี่ย ผมบอกเลยว่า
เงาะมานั่งข้างผมเนี่ย
เอามาให้หลวงปู่หมดผมถวายให้หลวงปู่หลวงปู่ก็ผมก็รับใช้หลวงปู่มาหลายปีแล้วอะ แต่นี่ว่าในส่วนที่ผมบอกไว้ก็คือว่าผมจะถวายเนี่ยบางส่วนเนี่ยให้หลวงพี่เอไปทำทำวัด หลวงพี่ชาวัดถูพวงเอาไปทำวัดหลวงพี่นพพลไปสร้างโบสถ์ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะแถลงอีกรอบหนึ่งผมจะแบ่งหมดเพราะว่ามันถือว่าเป็นของหลวงปู่หลวงปู่ทำบุญกับทางนี้ไปด้วย นะ ที่เหลือเนี่ยคือเอามาวัดหมด
พอสาขาเสร็จแล้วเวลาที่สองให้
โอเค
ให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นะกลุ่มคนที่ทำงาน เนี่ยจะ เนี่ยเนื้อเงินเนื้อ
ที่มันมีที่ทองเปลี่ยนกันหลวงปู่ไหม ไม่รู้หรอก
ไม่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 มันอย่างนี้นะ
เขาก็เขาจับคนก็คนจะล้มจะล้ม
เออเด้
พี่น้องประชาชนบูชา เองเสกเองที่โด่งดังสีผึ้ง
ที่เราทำกันอยู่เนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรคะพี่
สีผึ้งค่ะ
สีผึ้งแล้วมีความสำคัญหรือว่าเป็นมีความโดดเด่นของทางวัดยังไงบ้างคะ
เป็นเอกลักษณ์ของวัดก็คือสีผึ้งนะคะหลวงพ่อจะกวนเอง
ค่ะ
มีมวลสารก็มีสีผึ้งแท้ๆมีน้ำมันมะพร้าวน้ำมันจันหอม
ค่ะ
แล้วก็ผงหลวงพ่อเดิมที่หลวงพ่อจะเก็บเอาไว้
ค่ะ
หรือว่าไม่อย่างนั้นก็เป็นหลวงสีผึ้งของหลวงปู่ศักดิ์ค่ะ
ค่ะใช้เวลากวนนานไหมคะพี่
นานค่ะหลวงพ่อจะกวนนาน
เห็นบอกว่าทางวัดนี่ผลิตไม่ทันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตลับเพิ่งจะมาค่ะ
ค่ะ
เอกลักษณ์ของวัดก็คือตลับทอง
อืม
สองร้อยบาทออกจากวัด
นะครับเข้าด้านขวามือนะครับ วันนี้เข้าทางเดียวครับไม่สวนทางนะครับไม่สวนทางพี่น้อง พี่น้องก็อยู่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นใดก็ตามแต่ นะครับเวลาเราจะทำอะไร นะครับก็ขอให้คิดดีทำดีเข้าไว้นะฮะ
พี่เดินเลยครับเดินเลยนะครับเดินเลยนิดนึงนะ
นี่เหรียญละเอียดนะรูปตรงอย่างเงี้ยเลย นะครับเหรียญติด นั่นนี่ใครจะสั่งจองได้เลยนะนี่นะ จะมีอะไรใครอะไร
กูบอกไปเลยว่ากูสร้างเอง
กูสร้างเอง กูจะให้มึงรวย
ถวายเลยครับพี่
ถวายเลยครับถวาย
มูลค่าหกหมื่นห้าพันบาท ถวายเลยครับ จาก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 กองกษา จากบ้านก่อนพ่อเขาถ่าย
กดถ่าย